เมื่อนักเรียนปะทะนักเลงในเกม Free Fire สวัสดีครับเพื่อนๆ พวกผมเป็นนักเรียน ขยันหมั่นเพียรเขียนอ่าน วันนี้ผมและเพื่อนๆ จะไปโลงศพกัน เฮ้ย ไม่ใช่ จะไปโรงเรียนกัน
Okay.
อ่ะเฮ้ย ปะปะปะพวกเรารีบไปกันดีกว่า เดี๋ยวจะโดนครูกระทืบเอา หุ้ย แต่เดี๋ยวก่อน
ว่าไงน้องสาวจะไปไหนกันหรอ
คือพวกผมจะไปเรียนกันนะครับ ทำไมหรอ
โดดเรียนกันหรือเปล่าโดดเรียนกันหรือเปล่า
โดดเรียนเลยครับ พวกผมมีอนาคตกัน พวกคุณน่ะทำตัวไร้สาระอืมสักลายไปวันๆน่ะ พวกคุณน่ะ
พวกคุณจะมากล่าวหาว่าผมอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำสูบเหล้าเมายาอยู่ตรงนี้แหละเนาะวันๆน่ะ ใช่ไหมพวกเราใช่ไหมพวกเรา เออใช่ไหม
Okay.
เหมือนล่อเนาะสักลายโชโก้น่ะ
อ้าวก็หล่อเพราะผมมันหล่อทำไมหรอ
อืม นั่นผมหรือสายไหมอ่ะไอหัวชมพูอ่ะผมหรือสายไหมอ่ะถามจริง โอ้โหเอ้ยใครใครมีแผ่นแป้งบ้างวะขอแผ่นแป้งเอามาเอามาม้วนสายไหมหน่อยดิ
เอาก็ทำไมอ่ะคนมันเฟี้ยวอยากใส่อ่ะทำไมหรอ
ผมจะไปเรียนพวกคุณมาขวางทางผมทำไมอ่ะ
เอาก็พวกผมไม่ให้ไปอ่ะทำไมหรอ
แล้วทำไมผมโรงเรียนผมอยู่ตกข้างหน้านี่เองครับ
อยากไปก็เอามาครับร้อยหนึ่งครับ
โอ้โหโดนถ่ายตังค์อ่ะ อะไรอ่ะโดนถ่ายตังค์ด้วยอ่ะเฮ้ย เกินไปนะครับเนี่ย ถ้าผมไม่จ่ายล่ะ ถ้าผมไม่จ่ายล่ะ
ไม่จ่ายก็ระวังละกัน
ขอโทษนะ คุณคุณนับเท้านักเรียนที่อยู่ตรงนี้ดิมันกี่เท้า หึตกเลขกันหรือเปล่า นับเป็นหรือเปล่า
สามสามสามเท้าครับผมสามเท้า
ถ้าคุณไม่พอใจเราผมว่าเรานัดมาตีกันก็ได้นะครับ
เอาปะล่ะ
ผมก็ไม่เก่าหรอกแต่ในเป๋ามีไมโลอ่ะ <laughs> เอาไหมล่ะ
เอาปะล่ะ
เอามาละครับ
อืม วันก่อนก็ไม่เก่าหรอกกินเกาเหลาไม่จ่ายอ่ะ
อ๋อไม่เก่ากินเกาเหลาไม่จ่ายผมแจ้งตำรวจจับซะเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเขาไม่จับหรอกน้อง แค่แค่ลูกชิ้นกับถั่วงอกอ่ะ
ใครน้องคุณครับ
เอ้า ใครใครเฟี้ยวไอ้สายไหมพูดอีกแล้วเหรอ ตกลงยังไงครับผมจะให้ผมผ่านไปดีๆหรือจะให้ผมกระทืบ
เอ้ามาสิเอ้ยคุณไม่อยากผมไม่อยากให้คุณผ่านอ่ะ
นี่
ผมมีผมมีแปดคนน่ะ
ทำไมหรอ
คุณมีกันแค่สี่คนนะเอาไหมล่ะ
เอาปะล่ะผมให้รู้มา
อืม คุณคุณคิดดีๆเนี่ยไล่ไล่นั่นทำเฟี้ยวเหรอมันมันวิดพื้นมันทำเฟี้ยวเหรอไอ้นั่นน่ะ
แปดสี่ไม่ถือว่าลุมนะครับทำไมอ่ะ
อืม สภาพมันน่ะเก็บแรงไว้เดินเถอะไอ้วิดพื้นน่ะ
อุ๊ย
พวกผมรักการเรียนนะครับ แล้วทำไมต้องมายืนบังกันด้วยอ่ะ โอ้โห
เอาก็พวกผมไม่ให้ไปจ่ายมาก่อนคนละร้อยเดี๋ยวจะให้ไปโดยสวัสดิภาพเลย
โอ้แต่มันถ่ายตังค์อะพวกเราพวกเรายอมไหมอ่ะ ไม่ยอมเนาะเออ รับไม่ได้อ่ะ
เอาวะเอาวะ
โอ้โหเอาเฮ้ยมันมีคนโปรยเงินเอาเงินมันเยอะว่ะ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวอาจารย์เช็คชื่อสายมาพวกเรา ห้าสี่สามสองหนึ่งไต่มันเลยเว้ยไต่มันเลยเว้ยเอ้ยไต่มันเลย โอ้ยอย่าเอานักเรียนอุ้ยอุ้ยผมโดนต่อยหัว
เอ้ยอยากเพื่อนนะครับ
ผมโดนต่อยหัวครับมาโหล
เลงโดนลุมอ่ะ
อุ้ยเกณฑ์แรงเกินสวยนักเลงแตกหนึ่งนักเลงแตกหนึ่งนักเลงแตกหนึ่ง
สองหนึ่งไม่ถือว่าลุมครับ ครับสองหนึ่งไม่ถือว่าลุม
โอ้โหนักเรียนนักเรียนลุมนักเลงครับผมตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เปื้อนฝุ่นหรอเปื้อนฝุ่นหรอ
ผมจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ผมจะตายเดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปไหนจะไปไหน
อย่าเพิ่งตี
อย่าห้าวนักเรียนอย่าห้าวอุ้ยต่อยกันเอง เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะไอ้สายไหมไอ้สายอุ้ยหัวแตกครับผมไอ้สายไหมหัวแตก อืม
เล่นกับกูคนเดียวไอ้สัส
นักเลง <laughs> ผมบอกแล้วนักเลงอย่าห้าวอย่าห้าวนักเลงมะพร้าวมันแพง
ผมเก่งแต่ปากเฉยๆแหละ
ไอ้เออ
โอ้ยเลือดเลือดผมเหลือห้าว่ะเอ้ย
โอ้โห
เออเอ้ยมันจะอุ้ยมันต่อยพี่ว่ะ
ใครเล่นละห้าครับ
อ้าวเป็นไงอ่ะ
ไอ้ปื้มมึงต่อยกูทำไม
ตัวท็อปตาย้แล้ว
โอ กูเป็นช่างภาพปื้มเอ้ยเอ้ยหมัดเดียว
ตัวท็อปตายแล้ว
นักเรียน
เก
นักเรียนิตาย
น เมื่อนักเรียนและนักเลงยกพวกตีกันฉบับเกม Free Fire สักลายโกโก้เดี๋ยวเป็นยิโกเอ้ยอะไรวะห้าสี่สามสองมาลุย อืมสงครามไอ้บอครับผมอุ้ย
อย่าวิ่งโง่นะอย่าวิ่งโง่นะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยแม่งมีแม่งเล่นดาบโอ้เกินมันเล่นดาบอ่ะทุกคน
อย่า อย่าวิ่งโง่นะเดี๋ยวได้ไปนอน
อุ้ย
เดี๋ยวได้ไปนอน
มาดีมาดีมาเหอะมาเหอะมาเหอะฟาด เฮ้ยพี่ติดเฮ้ยผมติดไอวอล ฮัลโหลแม่เอาไอวอลออก
นักเลงเราต้องลุมเว้ย
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
ปัจจาไม่มีในหมู่โจร
นักเลงนักเลงยังหัวได้หมดเลย
เลโซน
มาดิ
โอ้ยพี่เล
เลโซน
สโซนว่ะใครจะ
ดวลกันหมัดต่อหมัด ไอ้นี้
ใครจะโดนเลสโซนตาย
ไอ้นักเลงไอ้นักเลงเลวหัวแตกไอ้นักเลงเลว นักเรียนนักเรียนก็เฟี้ยวได้
เอาเอายี่สิบ อย่าอย่าต่อยหัวนะต่อยตัวพอ
โอ้มัน มันจุกเป็นมันมันจุกเป็นมันจุกเป็นอุ้ย อุ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่มันเล่นมันเล่นเป็นว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนผม
เสี่ยวเลโซนวะแม่งเอ้ย
อู้มันต่อยตัวพี่จะแตกแล้วเนี่ย
ใครใครทำอะไร
เยเลโซน
เฮ้ย ระเบิดลงหัวด้วย โอ้ดูดิครับดูดิครับนักเลงไล่ผมมาไล่ตีผมมาเฮ้ยเกิน โอ้โหเล่นเล่นมีดด้วยนะนักเลงเล่นมีดด้วยนะทุกคนด้วยนะครับ
ปัจจาไม่มีในหมู่โจรไอ้ชาย
โอ้โห แต่ผมไม่ใช่โจรผมเป็นนักเรียน
ไม่คิดว่าเก่าแถวนี้
Okay.
มา โอ้โหนักเลง นักเลงอย่างเยอะนักเลงอย่างเยอะ
นักเลงต่อยว่าว
นักเลงกับนักเลงดิว่ามา
มา
อุ้ย
เอ้ยเจ็บเจ็บ
เป็นไงล่ะหืมจักฝุ่นไหมล่ะไอ้พวกนักเลง
ยี่สิบแล้วยี่สิบแล้ว
ผมจะผมจะสั่งสอนให้ผมจะสั่งสอนให้ อืม อุ้ย ฟาดอุ้ยโดนอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเข้าหัว อุ้ยเข้าหัว ดุงนาน่าดุงอุ้ย ดุงนาน่าดุงดุงนาน่าโอ้ทุกคนดูดีแบบ นักแบบนักเรียน
เลโซนอีกแล้ว
หนึ่งต่อสิบอะครับทุกคนดูนะครับหนึ่งต่อสิบอะ
เฮ้ยตีพี่เพิ่ม
หยุดใช้ความรุนแรงแล้วใช้เหตุผลแทนนะจ๊ะ เฮ้ยนายเราว่าเราเลิกตีกันเถอะเราว่ามันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยอ่ะ
เนาะ
นั่นน่ะสิ
อืม
ก็โดนจับแล้วนายก็จะเสียอนาคตเราก็จะเสียอนาคต
ใช่ครับคือแบบ การตีกันมันไม่ใช่เรื่องที่ดีครับเดือดร้อนคนอื่นด้วยเนาะ
Okay.
ใช่ใช่ต้องเสียตังค์พ่อแม่มาประกันตัวอีกถ้าติดคุกเข้าไปอ่ะ
อืม ใช่ใช่งั้นเราก็มาจับมือกันดีกว่าทิ้งอาวุธทิ้งอาวุธอืม เราว่าเรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่า
ใช่
แต่ว่าสองคนนี้อาวุธครบมือมากเลยอะ
<laughs>
<laughs> รักนะจุ๊บจุ๊บ
เราขอโทษนะนายเราขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับรักนะจุ๊บจุ๊บ
อุ๊ย <chuckles>
เต้นด้วยกันนะเพื่อนเอ้ย นักเรียนกับนักเลงครับผมก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้นะครับ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับผมโดยการเปรียบเทียบระหว่างนักเรียนปะทะนักเลงน้องๆอยากให้พี่เอาอะไรมาปะทะกันก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลย
Okay.
ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยที่สำคัญใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ